อัปเดตงานติดตั้ง Toyota Corolla Cross นะครับ ทำการ burn ลำโพงนะครับ งานติดตั้งประกอบไปด้วยแผ่น damp นะครับ Data System นะครับ เป็นแผ่น damp foil นะฮะกันความร้อนดีนะฮะ เหนียวหนึบทนนานถึง 10 ปีเต็มครับผม โอเคลำโพงประตูหน้าและลำโพงประตูหลังนะครับ เป็นลำโพงแยกชิ้นจาก AD Audio นะฮะ เป็นลำโพงโครงหล่อ Component Two Way นะครับ ขับด้วยนี่ฮะ Boswick นะครับ 4 Channel นะฮะ 480 AD Audio ฮะ 500 วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ กับ Sub Box นะฮะ เป็น Sub Box 8 นิ้วฮะ AD 800 นะฮะ ตัวนี้เป็นโครงหล่อฮะทำความถี่ต่ำครับผม งานติดตั้งในตัวรถ Toyota Corolla Cross ครับ ลำโพงประตูหน้าทำการ damp ด้วย Data System ฮะ ทดสอบเสียงนะครับ เป็นลำโพง phase plug นะครับ 6.5 นิ้วฮะ ขับด้วย AD Audio 4 Channel ตัวนี้ฮะ วางไว้ใต้เบาะฝั่งซ้ายมือฮะ เก็บสายเรียบร้อยนะฮะ เปลี่ยนสายลำโพงใหม่ทั้ง 4 ดอกเลยนะครับ ช่างกำลังจูนเสียงเก็บงานนะครับ ใช้ front เดิม Head Unit เดิมนะครับ ลำโพงประตูหลังครับผมทำการ damp เช่นกันครับ ลำโพงซีรีส์เดียวกันครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งขวามือใต้เบาะนะฮะทำการซ่อน power นะฮะ sub box นะฮะ อยู่ฝั่งนี้ครับ ทำความถี่ต่ำด้วย AD นะครับ ตัวนี้ 800 นะฮะ AD 808 นิ้วฮะ คมชัดนะครับ ทุกมิติเสียงครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ช่างประกอบงานติดตามต่อ ตอน test ส่งงานครับผม โอเคครับ